เปรี้ยว สวัสดีครับอาร์ตครับผมทางช่องอาร์ต ChukChukChannel ครับวันนี้มีอะไรแปลกๆมาให้ได้ชมกันนะครับก็อาจจะได้เห็นไฮไลท์ไปแล้วนะฮะในช่วงต้นหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามมาจาก TikTok นะครับคือช่วงนี้มีลงคลิปใน TikTok ด้วยก็คอมเมนต์ทักทายกันไว้ได้นะครับผมก็เห็นมันน่ารักดีไม่รู้ว่ามันน่ากินหรือน่ากลัวนะ นี่ มันคือเยลลี่ลูกกระตาหรือว่าเอ่อวุ้นลูกกระตาเรียกง่ายๆตัวนี้นี่ฮะฟ้าสีเขียวส้มนี่ก็ได้มาประมาณนี้เนาะด้านหลังมันก็จะมีอยู่นะที่เป็นแบบเหมือน นำเข้าจากญี่ปุ่นใช่ไหม ลืมไม่ได้เลยฮะการทดสอบการใส่ สีฟ้า <laughs> สีส้มให้ครบเลยอ่ะ ผมเปิดเว็บเมืองนอกดูนะเห็นเขาก็แบบคล้ายๆทำแบบของฮาโลวีนได้อะแบบของแจกมาช่วงนี้ก็หาซื้อได้ละทางอินเทอร์เน็ตก็มีละตืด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 อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูข้างในกันตรงนี้มันจะมีสำหรับให้แกะแกะได้นะนี้แต่ว่าแกะค่อนข้างยากดูที่เขาบางที่เขาบอกว่ามันสามารถเก็บไว้ได้นานถึงหกเดือนเลยนะเออมันนานเกินไปป่าวะกินยากเหมือนกันนะเนี่ยแกะยากมากเลยนะวิธีของผมก็คือต้องเอาเอามีดเนี่ยใส่ใส่เข้าไปนี้ใช่ป่ะเออแล้วก็ค่อยๆบิดค่อยๆบิดเนี่ยแทงแทงแทงเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยเลาะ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 ไปเงี้ยนั่นปอกปอกทุเรียนปอกทุเรียนง่ายกว่าวะเนี่ยเผลอๆแล้วแล้วเลาะผิดเดี๋ยวทิ่มมีดทิ่มเข้าไปในลูกตาอย่างงี้ทำไงอ่ะเนี่ยเนี่ยไปปลูกถ่ายอวัยวะไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้แกะเสร็จแล้วก่อนอื่นเพื่อความน่ากลัวเดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลยอ่ะนี่ไง อืม อร่อย อยากรู้ใช่ไหมข้างในคืออะไร เดี๋ยวผมจะทำการผ่าพิสูจน์ให้ดูทุกคนดูนะจริงๆแล้วมันเป็นแค่พลาสติกที่อยู่รอบนอกนะสมมติว่าเอาออกค่ะ นี่คือข้างในเป็นเยลลี่ขาวๆ
Okay.
ถ้าเองอ่ะ ครอบไว้มันก็เป็นเหมือนเดิมปะนี่คือเยลลี่นุ่มๆอ่ะหยุ่มหยุ่มหยุ่มเห็นปะ แล้วผมจะผ่าให้ดู เราไปดูข้างในวันว่าภายใน ลูกกระตา มันมีอะไรข้างนอกมันจะหนึบๆข้างในเปรี้ยวๆนี่ครับทุกคนนี่คือด้านในมันคล้ายๆรสชาติคล้ายๆสตรอเบอรี่ลิ้นจี่นะเปรี้ยวๆเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเวลากินมันก็จะแบบหนึบๆเปรี้ยวๆด้วย นะดูความเหนียวนะเหนียวนะ ความเหนียว เหนียวมากนะ ก็แปลกๆนะหนึบหนึบแบบเคี้ยวยางลบอ่ะ ถามว่าอร่อยไหมส่วนตัวนะ ไม่อร่อยอ่ะมันมันเปรี้ยวหวานหวาน หนึบหนึบแบบ ถ้าถามว่าแปลกไหมแปลกมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแบบว่าอยากให้ ไปหาอะไรมากินหรือว่าเพื่อนๆเจออะไรที่มันแปลกๆอย่างเงี้ยเออให้ผมเอามารีวิวดูก็ได้นะผมเข้าใจแล้วที่มันเก็บได้หกเดือนน่ะน่าจะเป็นเพราะว่า จากการซีลตรงเนี้ยมันค่อนข้างแบบซีลไว้แน่นมากโอเคเดี๋ยวผมจะมา ให้ทุกคนได้ชมอีกอันนึงนะฮะอันนี้ว่าข้างในมันเป็น ยังไงนี่ฮะเหมือนเดิมครับทุกคนก็เป็นเยลลี่สีแดงเหมือนเดิมนะครับก็ สรุปก็คือเหมือนกันทุกอันแหละที่เป็นไม่ว่าจะเป็นตาสีฟ้าสีส้มสีเขียวเนี่ยข้างในก็เป็นเจลเป็นเจลอะคล้ายๆเป็นเจลหวานๆรส รสสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆเนาะคนก็กินอันนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวกินให้ดู ฮ่า อืม เปรี้ยว อืม เหลือหลายใบเลย เดี๋ยวไปแจกเด็กดีกว่าแถวบ้านขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้ามีอะไรที่มันแปลกๆน่ากินอีกเนี้ยก็เดี๋ยวจะมา รีวิวมากินให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับทางช่อง Art ChukChukChannel ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ